เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูข่าวต่อไปเลยของโปรดของคุณศิวพรด้วยนะครับ
ค่ะ
กับหม่าล่าคุณผู้ชมครับไอเดียอาชีพเสริมหม่าล่า by จ่าปูนะครับรสชาติแซ่บนัวลิ้นลูกค้าติดใจจะติดใจขนาดไหนไปติดตามครับ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าพาไปชิมหม่าล่าที่รสชาติไม่เหมือนใครลูกค้าติดใจต้องมาเลือกซื้อแล้วก็ชิมกันอย่างไม่ขาดสายด้วยกับร้านหม่าล่านี้เลยครับร้านหม่าล่า by จ่าปูของจ่าสิบเอกประสานวิโรจน์วานิชนะครับหรือว่าจ่าปูทหารสังกัดนพคสามสิบสี่พิษณุโลกนะครับที่ใช้เวลานอกเหนือจากการทำงานหลักเนี่ยในช่วงเย็นเลิกงานก็มาเปิดร้านขายหม่าล่ามากกว่าแปดปีแล้วด้วยรสชาติของหม่าล่าที่จ่าปูเนี่ยผสมขึ้นมาเองนะครับทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมาเลือกซื้อกันไม่ขาดสายเป็นประจำในทุกๆวัน ซึ่งทางจ่าสิบเอกประสานวิโรจน์วานิชหรือว่าจ่าปูนะครับได้บอกกับเราเขาบอกว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพเป็นข้าราชการทหารแต่อยากหาอาชีพเสริมครับจึงได้ขายหม่าล่ามาแล้วกว่าแปดปีเดิมทีเนี่ยขายอยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่าเจ็ดปีผมจะบอกเลยว่าคุณแม่ผมติดร้านนี้มากนะ <laughs> ตอนที่แม่ผมอยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
แต่หลังจากตลาดไนท์บาซ่ามีการปรับปรุงจึงได้ย้ายนะครับมาอยู่ที่บริเวณถนนชัยยานุภาพตรงข้ามกับร้านระดาปลาร้าหอมซึ่งขายตรงนี้มากกว่าห้าเดือนแล้วครับแต่ด้วยลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจในรสชาติที่ตัวเองคิดค้นสูตรหม่าล่าขึ้นมาที่มีรสชาติแซ่บนัวๆไม่เผ็ดมากไป หรือหากลูกค้าต้องการเผ็ดมากก็สามารถผสมสูตรเผ็ดให้ทำให้หลังจากย้ายมาขายบริเวณถนนชัยยานุภาพเนี่ยมีลูกค้าตามมาซื้อกันอย่างต่อเนื่องครับ
พี่จ่าปูนะคะเขาเล่าให้ฟังอีกว่าหม่าล่าที่ตนเองขายอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สามสิบ อย่างด้วยกันโอ้โหไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกชีสเต้าหู้ชีสหมูยอปูอัดไก่หมู
อืม
ส่วนผักก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยลูกค้าที่ชื่นชอบมากๆเลยก็จะเป็นกุ้ยช่ายหม่าล่า ก็รับประทานกันเป็นจำนวนมาก วันวันหนึ่งเนี่ยจ่าปูเขาขายได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ไม้เลยนะคะ ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเจ็ด บาทค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่มาซื้อกันเขาซื้อไม่ต่ำกว่า สิบ ไม้หรอกเพราะว่าเขามีโปรโมชั่น
ครับ
ซื้อสิบ
อืม
ไม้แถม หนึ่ง ไม้ค่ะจ่าปูเนี่ยเขาขายตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเป็นประจำทุกวันไม่มีวันหยุด ซึ่งลูกค้านะคะก็สามารถที่จะมาชิมหม่าล่าที่ร้านก็ได้ หรือว่าใครไม่สะดวกที่จะนั่งรับประทานที่ร้านก็ซื้อกลับบ้านได้ แต่นั่งที่ร้านเนี่ยเขาจะมีมุมชิลๆให้นั่งด้วยนะ แต่ว่าอย่างดิฉันเองเนี่ยอย่างที่สั่งเป็นประจำคือเขามี
ครับ อืม
Delivery สามารถที่จะเลือกสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ได้อย่างส่งทาง
อ่า ครับ
Grab หรือว่าจะโทรมาสอบถามจ่าปูก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้เองจ่าปูเปิดแฟรนไชส์แล้วด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะ
ครับผม
อยากจะได้หม่าล่า by จ่าปูนะคะ ไปสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริม สามารถที่จะติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สามค่ะ
ต้องบอกว่า